ชาวราศีกุมและลัคนากุมเดือนสิงหาคม 2565 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ได้ กดหัวใจกดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด Subscribe ดวงนี้ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายพยากรณ์นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ราศีกุมและลัคนากุมดูได้ทั้งสองแบบเลย ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่และการผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาทค่ะ ใครอยากโทรคุยแพ็กเกจโทรคุยถามได้ไม่จำกัดคำถาม 20 นาที 299 บาท 30 นาที 399 บาท จองคิวนัดเวลาล่วงหน้า 10 โมงถึง 2 ทุ่ม หลัง 2 ทุ่มคิด OT เพิ่ม 100 บาทจ้า ใครที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถดูได้เช่นกันนะ ทักแชทกันเข้ามาค่ะ พิมพ์ภาษาไทยส้มมะพยากรณ์และใครอยากได้วอลเปเปอร์เสริมดวงนะ 239 บาท อาจารย์ไม่บวกเพิ่ม แถมเลขมงคลให้ฟรี แล้วเลือกที่จะเสริมดวงได้กี่เรื่องก็ได้ไม่จำกัดจัดให้แบบบุฟเฟ่ต์ส่วนใครที่อยากจุดเทียนมงคลครอบจักรวาล ชุดละ 199 บาท ดวงจะได้ดีจะได้ปังปุริเย่กันทุกคนทั่วหน้าบอกบุญนะคะอ่ะกดติดตามกดแชร์ให้ด้วย คนราศีกุมช่วงนี้อารมณ์ไม่นิ่ง อารมณ์แปรปรวน ในเดือนนี้อารมณ์ร้อนใจร้อน สัญลักษณ์ของอัศวินขี่ม้าถือดาบเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มุทะลุวู่วามบุ่มบาม ใช้แต่กำลังไม่ได้ใช้สมองไตร่ตรองให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆคิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป บางครั้งเนี่ย การที่เราจะสู้เราต้องสู้แบบมีชั้นเชิง ถ้าคุณสู้แบบไม่มีแผนไม่มีกลยุทธ์อะไร สู้ด้วยแรงสู้ด้วยกำลังคุณอาจจะเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีก็ได้ แต่ข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คือ คุณเป็นคนที่มีความพยายามสูง สัญลักษณ์ของอัศวินขี่ม้าถือดาบ ความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้น ความตั้งใจ ความทะเยอทะยานเป็นเรื่องที่ดี และความมั่นใจที่มีอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันจะมั่นใจมากเกินไปก็ไม่ได้ ดูจังหวะช่วงไหนควรเดินเกมรุก ช่วงไหนควรจะต้องตั้งรับ คุณต้องอ่านเกมดูเกมให้ออก ถ้าคุณจะไฟ ถ้าคุณจะดับเครื่องชนอย่างเดียว หรือบางทีมันจะมีคนมายั่วโมโหยั่วอารมณ์คุณ คุณจะใจร้อนแล้วมันจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งอันเกิดจากความมุทะลุวู่วาม อันนี้แค่ไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวนะ ไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการขับรถขับรา เป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนน อย่าหัวร้อน อย่าใจร้อน ช่วงนี้คุณเองจะถูกผลักภาระนะ การงานความรับผิดชอบสูง ความเก่งความฉลาดเป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีเก่งเกินไปอะเนาะ ใครก็ทำไม่ได้ คนนี้ก็ทำไม่ได้ คนโน้นก็ทำไม่ได้ เขาก็จะผลักภาระมาให้คุณโยนงานมาให้คุณต้องทำ สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้เนี่ย ทำดีก็ไม่ได้ดีนะ บางครั้งอะ ทำดีแทบตาย ทำงานเหนื่อยแบกรับภาระอยู่คนเดียวก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ คุณอาจจะต้องไม่ต้องสนใจ อยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ต้องสนใจหันหลังให้กับทุกสรรพสิ่ง สนใจใส่ใจเฉพาะเรื่องของตัวเองที่จะลงมือทำก็พอ คุณจะพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จจนเป็นที่ยอมรับ วุฒิความเป็นผู้นำ ความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงมือทำของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คนทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้า ใครรอสอบราชการมีโอกาสได้บรรจุเป็นราชการสำเร็จสมหวังดังใจ ใครจะทำมาค้าขายประกอบธุรกิจส่วนตัว วางแผนให้ดีๆ อย่ารีบร้อน อย่าใจร้อน สามารถทำธุรกิจได้ หรือใครอยากวางแผนไปต่างประเทศก็สามารถทำได้เช่นกัน สัญลักษณ์ของการเปลี่ยนงานย้ายงานโดดเด่นนะ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานแบบย้ายที่ทำงานก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นความรับผิดชอบใหม่ๆ สัญลักษณ์ของเด็กถือไม้เท้าหมายถึงความสนใจสิ่งใหม่ การ create ความสนุก การตื่นเต้นกับการเรียนรู้ การเดินทางครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การเสาะแสวงหาคำตอบ และความสำเร็จอะไรบางอย่างให้กับตัวเรา มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ หรือบางคนอยากมีธุรกิจมีกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองก็ทำได้ หรือใครจะเรียนจบมาทำงานไม่ตรงสาย อาจจะสนใจศาสตร์วิชาความรู้อะไรใหม่ๆ ธุรกิจอะไรใหม่ๆ เอาความพึงพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ต้องสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ เอาแต่ใจตัวเองบ้างบางครั้งก็ดี เพราะว่ามันอาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่ถ้าคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ย มันทำให้เราได้ปรับปรุงแก้ไขแล้วเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม อันนั้นก็ลองเปิดใจฟังดูบ้าง แต่อย่าฟังคนอื่นมากจนสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองค่ะ เรื่องการเงินดีไม่มีปัญหา การหมุนเงินค่อนข้างคล่องตัวขึ้น มันมีความมั่นคงทางการเงิน แล้วบางคนมีดวงอุปถัมภ์นะ บางคนถ้ามีแฟนมีคู่ อาจจะเป็นคนไทย อาจจะเป็นต่างชาติ คุณผู้หญิงที่จับได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ได้แฟนสนับสนุนทางการเงิน หรือบางทีคุณผู้ชายก็มีแฟนรวยก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การเงินโดยรวมไม่ติดขัด ใช้ชีวิตหรูหราได้ กินหรูอยู่สบายได้ แต่บางคนเนี่ยอาจจะหมดเงินไปเรื่องของการกับเรื่องของการเดินทาง หาความสุขใส่ตัว การกินการเที่ยว หรือช่วงเนี้ย ใช้เงินแก้ปัญหา บางคนอารมณ์ร้อนใจร้อนหงุดหงิด ใช้เงินในการแก้ปัญหาก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าไพ่การเงินโดยรวมดี ไม่ต้องใจดีกับใครมากนะ หันหลังให้กับทุกคนบ้าง เห็นแก่ตัวบ้าง เรื่องเงินทองเนี่ย เก็บไว้ใช้ เก็บไว้ให้รางวัลตัวเองน่าจะดีกว่า โชคลาภพอมีอยู่บ้าง แต่ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่เป็นโชคลาภในเรื่องของคนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ หรือโชคลาภที่มาในรูปแบบของโอกาส หรือสรรลาภยศสรรเสริญอะไรที่เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าในชีวิต มากกว่าโชคลาภที่เกี่ยวกับการซื้อหวย ความรักคนมีคู่ระมัดระวังปากเสียง ความใจร้อน ปากว่ามือถึง ต่างฝ่ายต่างงี่เง่า ต่างฝ่ายต่างเอาแต่ใจ ไม่มีใครยอมใคร สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ระมัดระวังคำพูด พูดตรง พูดแรง พูดไม่คิด อาจจะทำให้แฟน อาจจะทำให้คนรักรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจก็ได้ หรือบางคนเนี่ยเหมือนลูกคุณหนู เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป เขาจะต้องตามใจคุณอยู่ตลอดเวลา เขาจะต้องตกเป็นเบี้ยล่างคุณอยู่ตลอดเวลา หรือบางครั้งตัวคุณเองหรือแฟนของคุณเป็นคนที่บ้าอำนาจ อันเนี้ยคุณก็ต้องดูดีๆนะ มันต้องปรับ มันจะต้องจูน อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อน สำหรับคนมีคู่ บางคนอาจจะได้แฟนต่างชาติต่างภาษา บางคนอาจจะได้แฟนรวย คนโสดก็เหมือนกัน มีโอกาสได้แฟนต่างชาติ มีโอกาสได้แฟนรวย แต่ อย่าเลือกเยอะมากจนเกินไป แล้วความมั่นใจ แล้วความเอาแต่ใจตัวเองของคนราศีกุมให้มันลดลงบ้าง บางทีเอาแต่ใจมากจนเกินไประวังจะอาภัพรัก ระวังจะขึ้นคาน พูดจาให้อ่อนหวาน ทำตัวให้น่ารักให้โรแมนติก บางทีมั่นใจในตัวเองมากเกินไป เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ไม่ค่อยมีใครอยากกล้าพูดกล้าคุยนะจ๊ะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่ม เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญถวายน้ำดื่มเป็นการเสริมดวง อะไรที่ติดขัดจะได้ราบรื่น พยายามทำจิตทำใจให้สบาย อยู่ในที่เย็นๆ อยู่ในห้องแอร์ก็ได้ ช่วงนี้อารมณ์มันจะร้อนเป็นพิเศษ แล้วจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นพิเศษนะ ทำบุญถวายน้ำดื่ม บำรุงค่าน้ำค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียงเป็นการเสริมดวง แล้วนั่งสมาธิตั้งสติสวดมนต์ไหว้พระ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ ดื่มน้ำเยอะๆ อาการปวดหัว เครียด ไมเกรน หรือเส้นเลือดในสมองต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ใครจะบูชาพญานาคินีนะ เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงเพศหญิง พญานาคผู้หญิงก็ได้ พระแม่ลักษมีก็ได้ ขอพรท่านเป็นการเสริมดวง โชคลาภลองดูเลขทะเบียนรถก็ได้ ใครที่ได้เดินทางบ่อยๆ ขับรถขับราบ่อยๆ รถที่ใช้อยู่เป็นประจำอาจจะให้โชคให้ลาภ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมีความเจริญก้าวหน้า แต่ต้องเตือนในเรื่องของความใจร้อนหัวร้อน เรื่องของความมุทะลุวู่วาม นอกนั้นเรื่องอื่นดี ข่าวดีการเริ่มต้นใหม่การเดินทางครั้งใหม่มองว่าดี กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ